สวัสดีครับ ก็วันนี้มาชวนคุยเรื่องดนตรีนะครับ คือในฐานะที่เป็นนักดนตรีและคนที่อยู่กับดนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ยผมตั้งคำถามกับงานที่ทำอยู่หลายครั้ง อย่างเช่นว่าทำไมคนเราฟังเพลง ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ฟังเพลงนะครับ คิดว่าคุณก็ฟังเพลงเหมือนกัน คำถามคือว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องฟังเพลง สงสัยไหมครับว่าเพลงแรกของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ ผมสงสัยเหมือนกันนะครับ แต่เราหาไม่ได้เลยนะครับว่าเพลงแรกมันเก่าแก่แค่ไหน แต่ว่าเราพบว่า เครื่องดนตรีที่โบราณที่สุดเท่าที่เราค้นพบในปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณ หกหมื่น ปีนะครับ ก็เป็นขลุ่ยที่ทำจากกระดูก หมีนะครับ เจาะรูเป็นขลุ่ยเรียบร้อย ทีนี้ก็สงสัยต่อว่าในเมื่อ หกหมื่น ปีที่แล้วมนุษย์เรา มีดนตรีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ใช้ดนตรีเพื่ออะไร มันสำคัญแค่ไหนนะครับ นอกเหนือจากหลักฐานที่เป็นเครื่องดนตรีนะครับ เราพบภาพวาดฝาผนังถ้ำคนกำลังเต้นรำ หรืออะไรทำนองนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้ามีการเต้นรำก็น่าจะต้องมีดนตรีเหมือนกัน อะไรทำให้มนุษย์เมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วเนี่ยใช้ดนตรีในชีวิตประจำวัน น่าสงสัยไปอีกนะครับ ผมเคยสันนิษฐานว่าถ้าเครื่องดนตรีมันอายุ หกหมื่น ปีเนี่ยเพลงแรกที่คน เข้าไปสัมผัสเนี่ยน่าจะเป็นเพลงร้อง ก็น่าจะต้องร้องก่อนที่จะมีเครื่องดนตรี ก็แอบเดาว่า บางทีเพลงที่เก่าที่สุดเนี่ยอาจจะนับแสนปี แต่ก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ คือที่ผมพูดถึงขลุ่ยที่ทำจากกระดูกหมีเนี่ยเป็นเราพบอยู่ในกลุ่มชนที่เรียกว่า นีแอนเดอร์ทัล นะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์ถ้ำเราก็เดาว่าเขาน่าจะอยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่ไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับ ยังเป็นมนุษย์ ดึกดำบรรพ์อยู่ มนุษย์พวกนั้นเล่นดนตรีกันแล้ว ผมเพิ่งทราบไม่นานมานี้ครับว่า นีแอนเดอร์ทัลอาจจะ ไม่มีกล่องเสียง หรือมีกล่องเสียงที่พูดไม่ได้ และนั่นเป็นเหตุผลที่ นีแอนเดอร์ทัลถูกโฮโมเซเปียนเข้ามารุกราน แล้วก็ยึดดินแดนไป แล้วก็ทำให้ นีแอนเดอร์ทัลสูญพันธุ์ มนุษย์ที่ยังไม่มีกล่องเสียง ก็ไม่น่าจะร้องเพลงได้ แต่เล่นดนตรี น่าสนใจนะครับว่าดนตรีมันสำคัญกับชีวิตของเขายังไง กลับมาในชีวิตพวกเราในทุกวันนี้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าโลกนี้มีเพลงอยู่กี่เพลง ไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านเพลง ที่อยู่ในระบบ ที่ถูกแต่งถูกเขียนมีบันทึก เอาเฉพาะ Spotify กับ Apple เนี่ยนะครับ สตรีมมิ่งสองเจ้านี้มีเพลงอยู่ประมาณร้อยล้านเพลง เคยมีงานวิจัยนะครับ ในทุกๆปีเนี่ยมีเพลงที่ เกิดขึ้นใหม่เนี่ยนับเป็นแสนๆเพลง ก็มีคนถามเหมือนกันว่าแล้วในชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเราฟังเพลงอยู่กี่เพลงนะครับ มีสถิติน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า คนแต่ละคนเนี่ยฟังเพลง เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมง กับอีกสิบนาทีต่อปี นะครับ ก็เฉลี่ยวันละประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะฮะ สองจุดหก ชั่วโมงนะครับ ในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย มาตรฐานเฉลี่ยอายุของมนุษย์เนี่ยจะฟังเพลงทั้งหมดอยู่ถ้านับตามเวลานะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านเพลง นะครับแล้วในทุกเพลงที่มีอยู่ในโลกเนี่ยถ้าเราจะฟังให้ครบนะครับไล่ฟังตลอดเวลาเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึงหกร้อยปีเราถึงจะฟังได้ครบทุกเพลง นอกจากนั้นนะครับมีสถิติว่าในทุกวันเนี่ยนะครับมีเพลงที่ถูกบันทึกใหม่เนี่ยประมาณ หกหมื่น เพลงต่อวันนะครับ คนเราใช้ดนตรีเยอะเหลือเกินจนมันต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วดนตรีมันสำคัญยังไงอ่ะทำไมคนเราถึงต้องต้องอยู่กับดนตรีเยอะขนาดนั้น คุณอยู่กับดนตรีวันละกี่ชั่วโมงครับ ผมเคยถามนะครับเคยถามเป็นเป็นคำถามเชิงวิจัยนี่แหละถามนักศึกษาที่อยู่ในในชั้นเรียนอย่างน้อยที่สุดทุกคนจะบอกว่าอย่างน้อยนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันบางคน ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันบางคนสิบชั่วโมงต่อวัน นะสิ่งแรกคนที่ที่ขับรถยนต์นะครับสิ่งแรกที่ขึ้นรถไปคือเปิดเพลงทุกวันนี้อาจจะมีอื่นๆมาแย่งพื้นที่ของดนตรีไปนะฮะอาจจะเป็นรายการพอดแคสต์ต่างๆขึ้นรถมาแล้วฟังพอดแคสต์แต่ ยอดนิยมของคนขึ้นรถคือเปิดเพลงฟัง นะครับ คำถามพวกนี้ครับเป็นคำถามที่น่าหาคำตอบ คำถามอื่นก็คือดนตรีเนี่ยมันมันเป็น สิ่งฟุ่มเฟือยหรือเป็นความจำเป็นของชีวิต น่าสนใจนะครับคือคือพอเราอยู่กับดนตรีจนเราไม่รู้ว่ามันมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยนะฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราตัดดนตรีออกจากชีวิตไปเลยนะครับ โลกนี้ไม่มีดนตรีเลยน่าสนใจว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง ชีวิตของมนุษย์จะเป็นยังไง อันนี้ย้อนกลับไปว่ามนุษย์อยู่กับดนตรีมา หกหมื่น หรืออาจจะเป็นแสน ปีมาแล้วนะครับ มนุษย์อยู่กับดนตรีมาตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นคำถามคือว่าแล้วดนตรีมัน มันทำหน้าที่อะไรกับคน ผมเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า คุณฟังเพลงไปทำไม ก็คำตอบยอดนิยมก็คือฟังแล้วเพลินนะครับฟังแล้วมีความสุขฟังเพื่อผ่อนคลายคำตอบคนนี้คือคำตอบกลุ่มเดียวกันนะครับคนส่วนใหญ่จะตอบอย่างนั้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะตอบลึกขึ้นหน่อยว่าฟังเพลงเพื่อเยียวยาจิตใจอกหักอยู่ฟังเพลงแล้วรู้สึกดีขึ้นนะครับเหงาฟังเพลงแล้วดีขึ้นอ่านหนังสือรู้สึกว่าถ้าเปิดเพลงแล้วเราจะอ่านหนังสือได้มีสมาธิมากขึ้น นะครับ บางคนเปิดเพลงในเวลาที่นั่งทำงานจะรู้สึกว่าเราเพลินกับการทำงานมากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นคำตอบที่เราเจอบ่อยๆแต่ว่ามันมันน่าสนใจนะครับที่มันมีนิทานโบราณอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเคยเจอ ก็เป็นนิทานจีนนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าได้ยินตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่านานมากแล้วก็พูดถึงว่ามีแคว้นอยู่สองแคว้นทั้งสองแคว้นก็เป็นศัตรูกัน วันหนึ่งแคว้น หนึ่งเนี่ยก็ จะส่ง ทหารไปบุกแคว้นที่สอง ก็ส่งสายสืบไปอ่าเจ้าจงไปสืบดูซิว่าแคว้นนั้นเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราบุกเข้าไปได้หรือเปล่า นะครับสายสืบก็เดินทางเข้าไปไม่กี่วันก็กลับมาแล้วก็รายงานเจ้านายตัวเองว่าเจ้านายยังบุกไม่ได้เพราะว่าแคว้นนั้นเนี่ยเขา เข้มแข็งมาก นายเขาก็สงสัยมากว่าเฮ้ยเอ็งไปไม่กี่วันเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าแคว้นนั้นเขายังเข้มแข็ง นะครับสายสืบก็บอกว่าผมก็เข้าไปในตลาดครับแล้วก็ไปฟังเพลงเพลงที่ชาวบ้านร้องเล่นกันอยู่ในตลาดเนี่ยว่ามันเป็นเพลงยังไง แล้วก็พบว่าชาวบ้านมีความสุขมากครับเป็นเพลงที่เป็นบทเพลงที่มีความสุข เป็นบทเพลงที่พูดถึงวิถีชีวิตที่สดใสมากแปลว่าเมืองนั้นเนี่ยการเมืองการปกครองดีชาวบ้านถือได้มีความสุขคุณบุกเขาไม่ได้หรอก นะครับตกลงเจ้าแคว้นที่จะไปบุกเขาเนี่ยก็ต้อง ส่ง หนอนบ่อนไส้เข้าไปยุแยงตะแคงรั่วนะครับเข้าไป ปั่น ปั่นหัวนะครับชาวบ้านเข้าไป แทรกซึมในวงราชการนะครับผ่านไปอีกช่วงเวลาหนึ่ง นะครับก็ส่งสายสืบกลับไปอีกทีหนึ่ง สายสืบเข้าไปแล้วก็กลับมาก็บอกเหมือนคล้ายๆเดิมบอกว่าตอนนี้นะมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะ ชาวบ้านเริ่มร้องเพลงที่ถ้าพูดภาษาเราเราคือเพลงเพื่อชีวิตนะครับพูดถึงความยากลำบากพูดถึงการทุกข์ทนพูดถึงอะไรต่างๆนานา นะครับแปลว่า สาย หนอนบ่อนไส้ที่ส่งเข้าไปเนี่ยทำงานได้ผล นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งบุกนะครับอย่าเพิ่งบุก หลังจากผ่านเวลาอีกช่วงหนึ่งนะครับ เจ้าแคว้นก็ส่งสายสืบกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะสายสืบหายเข้าไปในเมืองนั้นแล้วก็กลับออกมาบอกว่า นายบุกเข้าได้แล้วล่ะตอนนี้ชาวบ้าน ร้องเพลง ปฏิวัติร้องเพลงที่เพื่อต้องต้องการเปลี่ยนเปลี่ยน ผู้ปกครองละนะครับมันแสดงว่าเมืองนั้นไม่เข้มแข็งนะครับ เรื่องนี้ไม่ว่าใครจะเป็นคนแต่งหรือคนเล่านะครับแต่ว่ามันสะท้อนว่า ในมิติหนึ่งเนี่ยดนตรีมัน มันเป็นภาพสะท้อนของสังคมได้เหมือนกัน นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าดนตรีมันเกี่ยวกับชีวิตของบุคคลใช่ไหมครับเราฟังเพลงเพื่อเพลิดเพลินเพื่อให้เราทำงานได้มากหรือบางคนฟังเพลงเพื่อเยียวยานี่คือสองเหตุผลนะครับเพลิดเพลินกับเยียวยามันมีมิติหนึ่งคือมิติเชิงสังคมครับดนตรีเป็นภาพสะท้อนของสังคมถ้าเราอยากรู้ว่าสังคมนั้นเป็นยังไงเนี่ยก็ลองไปฟังเพลงเขานะแต่ละประเทศแต่ละชาติเนี่ยจะมีเพลงประจำชาติของตัวเอง ซึ่งมันจะสะท้อนมุมมองสะท้อนวิถีชีวิตสะท้อนแนวความคิด mindset ของประชาชนในชาตินั้น นอกเหนือจากนั้นนะครับในในมุมมองทางสังคมเนี่ยดนตรีมันยังเป็นเสมือนกับ รู ระบายไอน้ำของกาน้ำร้อนนะครับในในบางสังคมซึ่งมันมีความอึดอัดมีความกดดันเนี่ยนะครับเพลงหรือดนตรีเนี่ยมันจะเป็นทางที่ทำให้ประชาชนได้ผ่อนคลายไม่ให้มันระเบิดออกมาเหมือนกับเวลาที่เราต้มน้ำแล้วเรามีมีช่องให้ไอ้น้ำมันออกมาเนี่ยกาน้ำก็จะไม่ระเบิด เพราะฉะนั้นเนี่ยในในมิติเชิงสังคมเนี่ยดนตรีก็เป็นเป็นทั้ง ภาพสะท้อนแล้วก็เป็นทั้งเครื่องมือในการที่จะเยียวยาหรือผ่อนคลายความตึงเครียดของสังคมด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับมันก็มีมิติอื่นๆอย่างเช่นมิติในเชิงจิตวิญญาณ สังเกตไหมครับว่าทุกศาสนาในโลกนี้มีดนตรี ประจำศาสนา หรือประจำลัทธิหรือประจำกลุ่มความเชื่อนั้นๆเสมอ นะเป็นบทเพลงศักดิ์สิทธิ์บ้างเป็นเพลงประกอบพิธีกรรมบ้าง ก็น่าสนใจว่าทำไมทุกชาติทุกศาสนาในโลกตั้งแต่เคยมีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือสำคัญของศาสนาของลัทธิของกลุ่มความเชื่อทั้งหมด นะครับดนตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเรื่องของเรื่องของ การโฆษณาชวนเชื่อน่าสนใจนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมทำการบ้านเรื่องนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็พบว่าดนตรีศักดิ์สิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะครับเพราะมันเข้าไปทำงานกับจิตวิญญาณของมนุษย์นะ ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเจาะลึกแล้วก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ในโอกาสต่อๆไปมันมีเรื่องของดนตรีในมิติการแพทย์เหมือนกันเราเคยได้ยินคำว่าดนตรีบำบัดใช่ไหมครับดนตรีบำบัดเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันคือดนตรีที่เราฟังแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายอันนั้นไม่ใช่นะครับดนตรีบำบัดเนี่ยถูกใช้ในวงการแพทย์จริงๆก็คือใช้เพื่อบำบัดบุคคลเลยว่าบุคคลเนี้ยมีปัญหาสุขภาพกายสุขภาพใจอย่างไรจะต้องใช้ดนตรีอย่างไรเข้าไปเพื่อทำให้เขาดีขึ้น นะครับแต่ว่าเบื้องหลังของดนตรีบำบัดเนี่ยมันก็จะพูดถึงอิทธิพลของเสียงของดนตรีที่มีผลต่อสมองนะครับ และเมื่อดนตรีมีผลต่อสมองเนี่ยมันก็จะมีผลต่อความรู้สึกเรื่องจิตใจขณะเดียวกันมันมีผลต่อร่างกายด้วยนะครับเสียงบางเสียงนะครับจังหวะบางจังหวะเนี่ยจะส่งผลต่อร่างกายจริงๆเคยมีการพิสูจน์ว่าดนตรีบางอย่างทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นดนตรีบางอย่างทำให้อุณหภูมิของร่างกายลดลงได้ นะครับมีงานวิจัยพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ผมเพิ่งเห็น งานใหม่ๆนะฮะยังยังไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นงานวิจัยจากไหนนะครับจะทำการบ้านอีกครั้งหนึ่งได้พูดถึงเพลงที่ฟังแล้วหายปวดหลัง นะครับก็คือ คนที่ปวดหลัง เนี่ยฟังเพลงนี้เขาวิจัยเขาให้คนประมาณสองร้อยคนฟังแล้วก็เสียงตอบรับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบนะฮะค่อนข้างสูงเหมือนกันที่บอกว่าโอ้ฟังเพลงนี้แล้วหายปวดหลังจริงๆนะครับก็ดนตรีมันทำงานได้เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็นที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมเราถึง อยากจะรู้จักดนตรีให้มากกว่าแค่ว่ามันฟังเพื่อความผ่อนคลาย นะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเปรียบเทียบดนตรีกับอาหารนะครับ ก็ยุคนึงเนี่ย เราทานอาหารที่ ที่เรามีนะครับเราปลูกอะไรได้เราก็ทานสิ่งนั้นนะครับเมื่อสังคมพัฒนาขึ้นเราเริ่มทานอาหารที่มีรสชาติอร่อย นะครับจนถึงระยะหนึ่งเราก็อาจจะทานอาหารซึ่งมันแสดงออกถึงความเป็นเรานะครับอาหารมันก็เริ่มมีกลุ่มชนอาหารมันเริ่มมีระดับชั้นทางสังคมนะครับอาหารผู้ดีอาหารคนทั่วไปอาหารชั้นล่าง พวกนี้ดนตรีเหมือนกันเลยนะครับดนตรีก็เป็นอย่างนั้นนะครับมีดนตรีหลากหลายมากดนตรีของกลุ่มชนดนตรีของชนชั้นสูงชนชั้นล่าง แต่ว่าในทางอาหารเนี่ยพอวิทยาการก้าวหน้าขึ้นเนี่ยเราทราบว่าโอ้ถ้าคุณกินแป้งนะมันสามารถจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้คุณกินสิ่งนั้นจะเกิดอะไรคุณกินโปรตีนมันจะทำอะไรกับร่างกายคุณกิน วิตามินกลุ่มนี้ร่างกายจะเป็นอย่างไรก็เกิดนักโภชนาการขึ้นมา อธิบายเรื่องของอาหารในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ในทางดนตรีเนี่ยนะครับมีงานวิจัยเยอะแยะแต่ไม่ยังไม่มีใครที่จะอธิบายดนตรีในเชิงโภชนาการ นะครับซึ่งมันมีจริงๆนะครับว่าคุณฟังเสียงเนี้ยมันจะทำหน้าที่อะไรกับร่างกายเรากับปอดกับท้องกับสมอง กับผิวหนัง สิ่งนี้ เป็นเรื่องที่น่าจะได้ถูกเอามาพูดคุยกันนะครับ สุดท้ายก็คือว่าแล้วใครบ้างล่ะควรจะรู้เรื่องพวกนี้นะครับไอ้โภชนาการทางดนตรีเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ทุกคนที่ชอบดนตรีก็สามารถที่จะเข้าใจมันได้ง่ายๆแล้วก็เอาดนตรีไปใช้ให้มีประโยชน์กับชีวิตตัวเองนะครับ ถ้าคุณเป็นคนฟังเพลงคุณควรจะรู้ว่าเพลงไหนที่คุณฟังแล้วคุณจะสดชื่นขึ้นเพลงไหนที่คุณฟังแล้วคุณจะผ่อนคลายหรือในในเวลาที่เรากำลังซึมเศร้าเนี่ยฟังเพลงไหนแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้น ในฐานะ หัวหน้างานที่มีลูกน้องหลายๆคนเราน่าจะเลือกเพลงที่จะเปิดในออฟฟิศที่ทำให้ลูกน้องเราฟังแล้ว มีความสุขในการทำงานขยันขึ้นไม่ง่วงนอน นะครับทหารนะครับคุณน่าจะมีเพลงที่ทำให้คุณสามารถที่จะฝึกหนักมากขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น นะครับหรือว่าเป็นเพลงที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นมีความกล้ามากขึ้นสามารถจะ เดินออกไปเผชิญกับข้าศึกศัตรูได้ แล้วก็แซวกันอีกว่าแม้กระทั่งตอนที่คุณจะเสียชีวิตจากการต่อสู้เนี่ยถ้ามีเพลงที่ดีคุณน่าน่าจะสามารถจากโลกนี้ไปได้อย่างมีความสุขพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่ที่ถ้าเราทราบแล้วเนี่ยเราสามารถจะใช้ดนตรีให้มีประโยชน์กับชีวิตได้จริงๆไม่ใช่เพียงแค่ wallpaper หรือการฟังเพื่อความผ่อนคลาย นะครับก็ อยากให้ติดตามกันต่อนะครับ ครับก็เพื่อนๆมีประสบการณ์การใช้ดนตรียังไงก็อยากจะฟังจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็พูดคุยกันผ่านทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับชื่อ Bringkop ครับ B R I N G K O P นะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ